ห้วยข้อหน้าโพ
เออ เขาเฮ็ดได้หำบัตรเท่าไหร่
บัตรละ40 บาท
บอก เอาเว้ามารายละเอียดดู
ตามยถากรรม
เออเออเป็นหนองแบบใดสาธารณะบอก
การกุศลสาธารณะห้วยสาธารณะบ้านนาโพ
เออ
ห้วยข้อสาธารณะบ้านนาโพบัตรละ 40 บาท
เออ มัน ส่วนมากมันมีป่าอย่างแบบธรรมชาติ
ก็ป่าธรรมชาติทั่วไป
อ๋อ
นี่ เปิดไปสัมภาษณ์ผู้ช่วยเพิ่นนั่น
ใส่
เย้ยืน
เอาเว้าได้บ่พ่อใหญ่
ถามเราเลย
เอาหยัง
ว่าเท่าไรถามผู้คนขายบัตรเลย
บัตรเท่าใดพ่อใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านคนไหน
บัตรคนละ40 บาทแห 40 บาท
เออ เออ
สะดุ้งย่อเฮากับ40 บาทแต่สวิง
เออ เออ
รอบฟังกับ20 บาท ปลามันเป็นปลาธรรมชาติเนาะเฮาก็บ่ประกันแต่ก็ได้ทุกคนอยู่ดอกถ้าเบิ่ง
ปีหนึ่งให้ลงเทื่อนึงบ่
ครับลงปีละเทื่อ
อืมคนนอกชุมชนนอกหมู่บ้านก็มาได้บ่
มาได้ครับคือเราเปิดตอนลงเขาเปิดสาธารณะ
อ๋อ ทุกวันที่
ก็บ่ได้กำหนดวันที่
อ๋อมีประกาศอยู่แม่นบ่
ครับตอนเขาสิลงเขาก็ประกาศ
อืม
แจ้งรอบนึง
ปลาธรรมชาติเนาะ
ครับปลาธรรมชาติ
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาเด้อ มาเบิ่งปลาเนี่ย หลายๆมันเนาะเป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายเด้อนี่
มีหอดสู้สิ
พูดนะ อู้ปลาเสื่อมก็มีแหม
ได้หลายบ่หวาน
อุ้ยนั่นเฮียอุ้ยตายกู น้ำ เดี๋ยวจะต่อเอา <laughs> ยาย เอาปลาไปก้อยยาย โอ้โหพี่น้องคุณนะ เอาไปกินเท่านึงแล้วบัดนี้
เจ้าไปใส่เต่า
อ๋อ มานานยังนี่ มาเมื่อกี้นี่ป้าคือได้หลายเธอละลูก
เอานี่เดี๋ยวผู้ใดอยากได้กับปูมาซื้อเอาทำไม
หมานคักเธอแล้ว
กระปู
ว่าง แล้วกับปูเต็มแหนมเอาทำไม
ถ่ายไกลๆ ทำสื่อนานๆเนี่ย กูสบายตืดตืดตืดลงไปมันเนาะ โอ้ยเย็นดีเว้ยยุ่งเย็นดีอ่ะ อ่ะเบิ่งเบิ่ง เอาบ่ได้ซ้ำ โอ้ยต้นนี้คือมันงามแท้ต้นอันนี้เมีย โอ้ต้นคืองามแท้วะ ตกนี่ก็เอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย กินขลอขลอลงน้ำเนี่ย กินปลาออกเลยนะอ้อมนะ เอ๊ะเจ้า พอดีเล่นน้ำหาฮอนไม่ปิงอยู่บ่ ไอ้ยะ อีลีนี่ โอ้ปิงก็มีวะซัน <laughs> มีบ่ปิง ยอมกี่ตัวหน้าแล้วเดี๋ยว ตึกสะดุ้งสู่เขาเด้อ ตึกสะดุ้ง แหหรือสะดุ้งหมานนี่ โอ้ย อยากลงนำเด้เนาะ แต่เฮ็ดบ่เป็น ยกยอ มันหมดแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ปลาสลิด 2 โลพุ้นน่ะ อ๋อ ซื้อเอาบ่ <laughs> นึกว่าได้ปลาโทโทโทว่ะ เอาบ่อ้อมปลา บ้านหนองหยังเกาะ ลืมแล้ว หนองหยังเกาะเขาเอิ้น ฮะ อะไรวะ โนนกกแต้ วังกกแต้ โอ้ หนองวังกกแต้ อันนั่นเด้อพี่น้อง อันบัตรละ40 บาท ทุกอย่าง40 บาทหมดเด้อจ้ะเด้อ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แล้วแต่เพิ่นสิจัดเด้อจ้ะเด้อ มีสะดุ้ง มีแห มีงม <laughs> มีงมซื่อๆก็มี พุ้นน่ะ ส่วนมากจะเป็นสะดุ้งนี่เห็นอยู่นี่ สะดุ้งกับแหจ้ะ หนองยาวฮอดพุ้นบ่ ยาวเลยแม่นบ่ โอ้ ปลาหลายนะหั่น มาเมื่อกี้นี่ว่าซั่น มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ เอ้า มีปลาเสื่อมพร้อม สบายเลยเนาะ เล่นน้ำเนาะ <laughs> เย็นสบายเลย ติดตางเล่นน้ำเลย
คันครึ้มไคอยู่ คันมันแดดก็หนีแต่โดนแล้ว
บ่ พอดีมีแฮงเย็นแม่นบ่
มันบ่ไข่ มันแดดมันบ่ไหว
แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย สั่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อ ภาพมันสั่นไปสั่นมาจักหน่อยเด้อ ใส่มือถือเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่มือถือ มือเปล่าถือเด้อ ไม้กันสั่นบ่ได้เอามา ลืม เย็นมีแฮงเลย เย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็นลมโกรกเย็นดีสบายเลย แดดไม่จ้า ตอนนี้ช่วงแดดตกเลยสบายเลย ส่อนเอาก็มี ส่อนเอาก็มีพี่น้อง ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ อู้ ส่อนเอาก็มีพี่น้องเนี่ย ส่อน คุณยายส่อนเอาก็มี ส่อนริมตลิ่ง อันนี้ยกยอเนี่ย ได้บ่น้อ อู้ บ่ปลาบ่อนพุ้นนะ ว้า คน <laughs> คนนึกว่าปลาบ่อนซะดอก <laughs> นึกว่าปลาผู้ไทยติ <laughs> นึกว่าปลาบ่อน พากันจะเอาแหหว่าน คนมุดน้ำ โอ้ย ได้จักบาทจักตัวแล้วนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว คว่ำแล้ว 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 อะไรนะ สิพาไปเบิ่งเทิงๆ เบิ่ง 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 พี่น้อง สะดุ้งเด้อ ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดโธ่ มันนานแล้วบ่ ประมาณ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ มาเติมมัน จะกินแลงแล้ว